เรียกได้ว่าใช้คำว่าชื่นมื่นเปลืองมากนะคะสำหรับความสัมพันธ์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับปูตินกับสีจิ้นผิงจีนกับรัสเซียในเวลานี้นะคะก็เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงตอนคืนนะคะก็มีกาล่าดินเนอร์มีคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติทีเดียวนะคะฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีรัสเซียกับจีนนะคะก็จะสังเกตได้ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยไม่มีถึงขั้นนี้นะคะสีเองก็เพิ่งกลับจากมาครงที่ฝรั่งเศสอันนี้ก็ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์เหมือนกันอย่างดีอย่างมากก็แค่ไปเยือนนะคะไปบ้านคุณย่าไปบ้านคุณยายนะคะไปจิบน้ำชากันค่ะแต่ว่าไม่ได้มีแบบกาลาดินเนอร์แบบจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแบบนี้เหมือนกับสีจิ้นผิงกับปูตินนะคะบรรยากาศงดงามอลังการทีเดียวค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีภาพอีกภาพหนึ่งที่น่าสนใจอีกช็อตหนึ่งนะคะนั่นก็คือปูตินค่ะ ไป จิบชานะคะ ชมสวนที่บ้านพักของสีจิ้นผิงริมทะเลสาบเดินคุยกันมาเลยค่ะมีล่ามแบบตัวต่อตัวกันเลยนะคะคุยกันแบบนอกรอบคุยกันอย่างคุ้มค่านะคะแล้วก็บ้านสีจิ้นผิงนี่สวยมากนะคะมีต้นหลิวลู่ลมด้วยนะคะอยู่ริมทะเลสาบ สวยมากๆทีเดียวปูตินเองก็จิบชาด้วยนะคะ แล้วก็ ทางด้านของสีกับปูตินเนี่ยก็หารือกันครบๆทุกมิติเลยที่สำคัญหลักๆนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าหนึ่งเทดอลลาร์ตอนนี้รัสเซียใช้หยวนไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเหลือดอลลาร์อีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สอง เรื่องของอินโดแปซิฟิกปูตินก็ประกาศพร้อมดูแลแปซิฟิกนี่ค่ะจะไม่ให้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็ทางด้านของพลังงานค่ะทั้งก๊าซทั้งน้ำมันนะคะเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเลยนะคะสีกับปูตินก็แนบแน่นทีเดียวค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของเงินของรัสเซียนะคะที่อยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยค่ะจีนเองก็ไม่เห็นด้วยนะคะที่จะไปงุบยิบมานะคะเพราะหนึ่งมันผิดมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วมันก็จะกลับไปข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือของดอลลาร์ใครที่จะใช้ดอลลาร์ก็ไม่กล้าใช้แล้วค่ะมันก็จะเป็นบูมเมอแรงย้อนกลับไปนั่นเองนะคะ ทีนี้คีย์คำพูดหลักที่สำคัญเนี่ย เอามาเอาภาพมาให้ดูกันด้วยนะคะปูตินเองก็เรียกความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียว่า brother แล้วก็ให้คำมั่นว่าเราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป ส่วนสีจิ้นผิงก็เรียกปูตินว่า old friend ก็คือเพื่อนเก่านะคะเรียกได้ว่าสัมพันธ์แนบแน่นดูจากสายตาดูจาก body language ดูจาก eye contact นะคะเรียกได้ว่าหวานชื่นทีเดียวค่ะสำหรับในเวลานี้กับความสัมพันธ์จีนรัสเซียนะคะจนทางตะวันตกเนี่ยสหรัฐเนี่ยมีบทวิเคราะห์ออกมานะคะว่าไม่แน่ใจว่า too late หรือเปล่านะคะที่เดิมเนี่ยสหรัฐ ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวก็ยิ่งใหญ่พอแล้วนะคะ แต่ณวันนี้ใหญ่ไซส์ที่รองลงมา แต่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง มันก็จะทำให้ใหญ่กว่าเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะทันหรือเปล่านะคะ ยิ่งทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทำให้จีนกับรัสเซียนะคะ ยิ่งแนบแน่นกันมากกว่าเดิมด้วยค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปต่อที่ฮาปินนะคะ เมืองแห่งหิมะแน่นอนค่ะ เจ้าแห่งหิมะ เจ้าแห่งแกะสลักน้ำแข็งนะคะ ก็เตรียมพร้อมสำหรับงานแล้วค่ะ ก็ยังคงตามกันต่ออย่างใกล้ชิดนะคะ ยังคงเกาะติดการเดินทางเยือนจีนครั้งสำคัญของปูตินค่ะ มาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกไปอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ